สบายดีและสวัสดีบรรดาพ่อแม่พี่น้องหมดสุผู้ทุกคนอีกเช่นเก่าเช่นเคยเนาะกามื้อนี้พอดีเฮากำลังสิเดินทางไปที่เฮือนของนางยัดนะพี่น้องเนาะแล้วก็พอดีมาเนาะเห็นหนทางเห็นสภาพของหนทางนะพี่น้องก็คือมื้อวานนี้เนาะฝนตกแล้วน้ำลายท่วมหมดเลยแหละหนทางตัวนี้นะเฮาก็เลยบ่สามารถไปได้เนาะเดี๋ยวสิพาท่านผู้ชมไปเบิ่งว่าสภาพเส้นทางตอนนี้นี่เป็นแนวใดเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งพร้อมๆกันพี่น้อง นะท่านผู้ชม กะมื้อวานนี่เนาะน้ำท่วมมิดหนทางนี่เลยแหละเนาะ แต่ว่ามื้อนี้ก็แห้งแล้วแต่ว่าสิ่งที่มันยังหลงเหลืออยู่พี่น้องเนาะ นี่ ถนนหนทางนี่ก็คือเกลื่อนหมดพี่น้อง เนาะ นี่ เกลื่อนหมดเลยเพราะว่าน้ำท่วมแล้วก็นี่ มักหินนี่มาแต่ไสพุ่นเนาะพวกมักหินนี่นะจักมันมาแต่ไสพุ่นแหละ แล้วก็นี่ มีพวกขี้เหยื่อมีหั่นมีนี่ป่านเนาะ ตอนนี้นี่รถใหญ่บ่สามารถข้ามไปได้นะพี่น้อง นายช่างที่ว่าเพิ่นขนเครื่องขนนั่นไปก็คือต้องได้อ้อมไปทางพูนเนาะไปทางปุงลาดเพิ่นพี่น้องนี่ ตอนนี้ก็คือเป็นขี้เหยื่อเป็นไม้ที่ว่ามันไหลมากับน้ำเมื่อวานนี้เนาะ เนาะ นี่น้ำก็ตอนนี้ก็แห้งแล้วพี่น้องเนาะ แต่ว่านี่บ่อนนี้แหละที่ว่ารถใหญ่บ่สามารถไปได้นะพี่น้องเนาะก็คือมันเกินมา กินถนนกินหนทางเลยแหละพี่น้อง เนาะ นี่เดี๋ยวท้ายให้เบิ่งพี่น้องเนาะ เนาะก็คือเกลือนจนกินหนทางมันพี่น้องเหลือแต่น้อยเดียวเนาะ รถใหญ่นี่บ่สามารถไปได้มีแต่รถจักรที่ว่าสามารถผ่านไปมาได้เนาะพี่น้องเนาะ เนาะ ก็สิประมาณนี้นะพี่น้องเนาะ ท่วมจนฮอดพุ่นพุ่นเนาะเมื่อวานนี่นะพุ่นละท่วมจนฮอดพุ่นพุ่น ตอนนี้ก็คือแห้งแล้วพี่น้อง
ก็ดินผมได้ไป
เนาะ รถใหญ่นี่บ่สามารถไปได้เลยนะพี่น้องเนาะ นี่ เกลือนเข้าไปก็ในพุ่นพี่น้อง เนาะ นี่ เหลือแต่ในเดียวพี่น้อง ที่รถจักรรถนั่นพอไปได้เนาะคนนี่ไปได้รถจักรไปได้แต่ว่ารถใหญ่ไปบ่ได้พี่น้อง เนาะ น้ำก็น้ำน้อยๆเนาะอันนี้มันหลายเนาะพี่น้องเนาะ มันหลายนี่พุ่นละท่วมฮอดพุ่นพุ่น ว่ามื้อวานนี่มื้อวานซืนเนาะฝนตกหมดคืนเลย เนาะแต่ว่าตอนนี้ก็เริ่มกลับคืนสู่สภาพปกติแล้วพี่น้อง ก็ตอนนี้เฮากลับมาอยู่ที่เฮือนของนางยัดเนาะพี่น้องเนาะพอดีมื้อนี้เป็นมื้อที่ว่าเฮาสิมาลงมือ สร้างบ่อนอุ้งน้ำให้กับทางครอบครัวของนางยัดและชาวบ้านเขตละแวกนี้เนาะนี่ก็ ตัวที่เห็นอยู่ทางหลังนี่ก็เป็นเป่าปูนเป็นเครื่องมือของทางนายช่างที่ว่าเพิ่นเอามาเนาะเดี๋ยวสิเป็นแนวใดเฮาไปเบิ่งพร้อมๆกันเนาะพี่น้องเนาะ นี่นะพี่น้อง โตนี้ก็คือเป็นปูนเนาะ ที่ทางนายช่างเพิ่นเอามาเนาะ ปูนนี่ก็เป็นปูนที่ว่ามาจากทางประเทศไทยแหละพี่น้องเนาะ SCG เนาะ โฆษณาให้พร้อมพี่น้องเอ้ยเนาะ มีปูนนี่สี่เป่าพี่น้อง ปูนช้างสามเป่า ปูนเสือเป่าหนึ่งเนาะ แล้วก็พุ่นทางในพุ่นก็เนาะ มื้อนั้นเฮาก็ได้ถ่ายให้เบิ่งคร่าวๆแล้วแหละพี่น้องเนาะ นี่ ตัวนี้เนาะ เสานี่มีสี่เสาพี่น้อง อยู่พุ่นอีกเสาหนึ่ง ก็นี่เนาะ อันนี้คือบอนที่ว่านายช่างเพิ่นขุดขุม เกียมสิเอาเสาลง แต่ว่า <laughs> ข้าพเจ้าก็พอดีมาแล้วก็มันบ่อยากถึกแบบพอปานใดเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยว่าได้ย้ายไปพุ่นเนาะ เพราะว่าถ้าหากว่าเฮาใส่เขตนี่นี่ มันสิบ่ถึกแดดเนาะ แผงโซลาร์เซลล์ของเฮามันสิบ่ถึกแดด ก็เลยว่าให้เพิ่นย้ายไปใส่พุ่นเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้เพิ่นก็กำลังแทกกำลังนั่นอยู่ เนาะ นี่ แทกจับสากจับเอยเนาะพี่น้องเนาะ
ตอนนี้คือบ่พอ
เนาะท่านผู้ชม นางยัดเพิ่นก็มาซอยทางนายช่างเพิ่น <laughs> ถมขุมตัวนี้เนาะพี่น้องเนาะ สบายเลอะเด้อดู
สบายเลอะ
<laughs> กะซอยๆกันเนาะพี่น้องเนาะ นี่ พอดีอันนี้ขุดขุมผิดบอนเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยว่าได้ถมเมียนคืน อันนี้เด้ <laughs> ลูกดูไปใส่หมด คือว่ามิดจิลีจ้ะ
นอน
ลูกกำลังอีนอน
นะ ทางพุ่นกะนายช่างเพิ่นกะกำลังแทกกำลังนั่นอยู่แหละ ขนาบนางยัดนะพี่น้องเนาะ
อ้าว
เราคุยมาสอบ
โอ้ คือเนาะพี่น้องนี่
โดนเติบเนาะ บ่จะคิดฮอดดู ขุมอยู่นะ บ่จะคิดฮอด
เพิ่นขุดขุมอันนี้พี่น้องเนาะ ตอนนี้นี่ก็ได้ไปแล้วสามขุมนะพี่น้องเนาะ นี่
เป็นหก เป็นห้าขุมเลย สามขุม
สามขุมก็เป็นห้าขุมอยู่พุ่นเนาะ เพราะว่าเพิ่นขุดอยู่พุ่นก่อนแล้วสองขุม แล้วก็บ่ได้ใช้นะตอนนั้น ย้ายมาขุดนี่จังพี่น้องเนาะ ก็เรียบร้อยแล้วขุมนี้เนาะ นี่ ก็จักหน่อยหลังจากที่ว่าขุดขุมขุดนั่นแล้ว แล้วก็เพิ่นก็สิปรับหน้าดินนี่ แล้วก็เอาเทปูนแล้วก็เสาลงเนาะพี่น้องเนาะ ก็เทปูนทับเนาะ ก็สิประมาณนั้นนะพี่น้องเนาะ
สุดว่าเฮามาถึงอิฐมันยังเห็นรู้เฮาอยู่นอกทางมายังเห็นรู้
กินข้าว
ฮะ
กินข้าวกัน
เอาเลย เนาะเพิ่นว่าเอาแต่เล็กซากออก
กินข้าว
เอาเลยคนแซ่บ
เอิ้นแต่ไอ้งกผู้เดียว
โอ้ นะท่านผู้ชมก็พอดีช่วงที่เฮามาก็ถึงช่วงที่ว่าเพิ่นกำลังสิกินข้าวเช้าข้าวสาย กินข้าวเช้านะพี่น้องเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งว่า เพิ่นเฮ็ดมาหยังกินเนาะ
ภาษา10 โมง
เปิดเลย
เพิ่นอยู่ได้นี่นะ นี่ดิ
นี่เนาะ ไว้
มาเปลี่ยนใช่ไหม
เบ้
อือ
เนาะลูกชายเพิ่นพี่น้อง
ตั้ง
กินกับเมียเนาะ คือว่ากินหนอตลอดแท้ช่วงนี้
มา
เนาะ แกงหนอเนาะพี่น้องเอามันยังใช้ได้เพชรเกลือเป็นนัว เนาะ
มาเพื่อ
ง่ายๆเนาะพี่น้องเนาะของกินถ้วยเดียวพี่น้อง เบิ่งลูกน้อยของเพิ่นนี่ ล้างมือ ล้างมือ
โอ้ย người ta tăng cái người kia
กินเลยกินเลย เนาะนี่ลูกเพิ่นก็ อีกผู้หนึงหันบ่อยู่เนาะ
มาเพื่อ
โอ้นี่พี่น้องตัวน้อยๆสิเนาะแต่ว่าสั่งกินข้าวเองแล้วพี่น้องนะ เนาะปั่นข้าวเองกินข้าวเองพี่น้อง ไปเลยไปเลย เนาะแม่เพิ่นก็ตักหนอให้อยู่นี่แล้วก็ให้ลูกเพิ่นจับกินเองนะพี่น้องเนาะ ยังบ่ทันได้ย่างเนาะผู้น้อยๆนี่แต่ว่าฮู้กินข้าวเองแล้วพี่น้อง เป๊ะ <laughs> เห็นกล่องแล้วก็เบิ่งกล่องเนาะพี่น้องบ่กินข้าวเลย
อย่าเพิ่งมาให้ด้วยเนาะ
เป้
ที่จะปัง มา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  มา
ลำเออ
คือตั้งเนี่ยประมาณเรื่อง
โอเคเนาะพี่น้องก็สิประมาณนั้นเนาะสำหรับมื้อนี้ก็เริ่มลงมือแล้วนายช่างมันก็กำลังเฮ็ดอยู่คนเดียวจักหน่อยหลังจากที่ว่าเพิ่นเอาเสาลงแล้วเอาแม่ยังแล้วเทพื้นมันแล้วเดี๋ยวเฮาสิมาอัปเดตให้เบิ่งอีกตึมเทื่อนึงเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็รอชมรอติดตามนำกันต่อไปว่าอีกจักมื้อมันจึงสิสำเร็จสมบูรณ์แล้ว ชาวบ้านเขาสิจึงสิได้ใช้น้ำสะดวกสบายเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็เว้าผิดเว้าถูกพี่น้องเนาะได้ก็ต้องขอโทษขออภัยเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าสบายดี